เรียบโอ้ยไม่โดน
โดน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 ว้าย
โอ้ยพี่โดนเนี่ยเต็มกระบาลเลย
<laughs>
เต็มกระบาลเลยทุกคน
พี่ตัวล่อไงใส่หัวหมู
ไม่รู้ว่าเรากับนกใครแม่งจะตายก่อนนะครับทุกคนโอ้โห
พี่มันขุดมันขุดมันขุด
ขุดเข้าไปดิขุดไปดิมึง
ตายแล้วพี
เรียบร้อ่ยเย้ครับผม yes sir yes sir yes sir
เอาไปไหนแล้ววะ
สวัสดีครับอยู่ในช่อง GReeNZone อีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่แยกย่อยออกมานะครับคือพวกเรากับพี่อีฟนะครับเพราะผมเองกับพี่อีฟนะครับได้เดินทางไปที่เกาะปริศนา 4471 นะครับผมเราได้ก็ตั้งเรดาร์ไปแต่ระหว่างทางเนี่ยก็คือว่าแบตเตอรี่มันหมดทุกคนเราก็ไม่รู้หรอกว่าเกาะอันนี้มันใช่หรือเปล่านะครับแต่พี่บอกว่ามันไม่ใช่แต่ว่าผมบอกว่าแล้วว่าเกาะมันใหญ่มากเราก็เลยบอกพี่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปหาของกันดีกว่าก่อนที่เราจะเดินทางไปที่ 4471 นะครับเผื่อเราอาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอาวุธนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราติดตามเข้าไปดูว่าเราได้ทำการแก้แค้นแล้วทุกคนนะครับกับนกยักษ์ที่ขว้างหินใส่หัวเราครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราจัดการนกยักษ์แหมมันง่ายมากๆเหมือนเราจัดการลูกเจี๊ยบนะครับผม <laughs> เราตามไปดูนะว่า โอ้ยาวมากทุกคนมันยาวจริงกว่ามันจะตายได้นะโอ้โหหมดธนูไปหลายดอกเลยเราตามเข้าไปดูครับกับบ่อน้ำหลังบ้านฉันนะครับผมไปเลยครับผม โว้ทุกคนนี่ไงข้างหน้าหรือเปล่านะครับใช่ไหมทำไมเกาะมันใหญ่จังอะ
ไม่น่าใช่นะพี่นั่นมันเลขอะไรอะ
โอ้ทำไม เกาะใหญ่มากทุกคนเกาะด้านหน้านี่คือเกาะใหญ่เลยนะครับ
ไม่
โอ้โหดูทุกคนดูดิใหญ่จริงเห็นไหม
จะแวะไหมอ่ะอ้าวแบตหมดอีกโห
อ๋อแบตเตอรี่หมดโอ้โห ทุกคน
เราต้องรีบหาที่ชาร์จแล้วแหละพี่
เราต้องทำยังไงที่ชาร์จอ่ะ
ต้องไปหาบูปินสักเกาะหนึ่งอ่ะเกาะอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ถ้างั้นก็
มันจะมีที่ชาร์จให้เราครับ
อันนี้ไหม เราขออนุญาต
เราจะแวะ
แวะเกาะนี้ก่อนไหม ตอนนี้
อ่าได้ไป
คือตอนนี้ทุกคนเห็นไหมครับว่าแบตเตอรี่มันหมดแล้วมันเปลืองมากๆเลยนะครับเราต้องขออนุญาตหาที่ชาร์จก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะหมุนหน้าเราจะหมุนอันนี้เข้าไปหาก่อนนะครับ หมุนใบเรือเข้าไปหาเกาะอันนี้ก่อนเพื่อหาของนะดูแล้วน่าจะเป็นเกาะที่ใหญ่พอสมควรเหมือนกันมันน่าจะมีของให้เรานะครับทุกคนเนี่ยอันเนี้ย โอ้ไม่มีของอ่ะโอ้
ก็จะมีสัตว์ร้ายด้วยแหละ
สัตว์คืออะไรอ่ะพวกไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าน่าจะหมีนก
ไม่กลัวเราบู๊อยู่แล้วแต่ว่าเกาะใหญ่มากนะทุกคนเห็นไหม
คาบธนูรอเลย
โอ้ มี24ดอกพอไหมไม่พอ
อ๋อ
พอใช่ไหมโอเค
คาบธนูเหล็กดิแรงดิ
ธนู
นี่ไงนกยักษ์
ไหนอ่ะ
บนเกาะพี่
อาจจะต้องไปบู๊นะครับตรงนี้อาจจะต้องมีการบู๊เกิดขึ้น เราไปจัดการหาของบนเกาะกันดีกว่าป่ะพี่ป่ะ
ไป ไปพร้อมยังอ่ะอาวุธ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไอ้เติมน้ำก่อน
เริ่มยัง
เอาผลไม้ติดตัวไปด้วยก็ได้พี่เผื่อหิว
พี่มีอาหารเยอะแล้วพี่ขโมยมาเยอะ
โอเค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 ขโมยไปเยอะเลยเหรอไป
ขโมยมาเยอะป่ะแล้วเราขึ้นไปเกาะกันครับ ไปแล้วโอเคครับทุกคนป่ะเตรียมพร้อมครับแล้วที่เราจะเข้าขึ้นไปบนเกาะอันนี้ก็คือนะครับ ตะขอนะครับ ธนูนะครับ พลั่วขวานนะครับผมแล้วก็หอกไว้เผื่อธนูมันเสียนะครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจกันครับ อ่ะมันต้องมีสัตว์ใหญ่แน่ๆเลยเพราะว่า
มีเราขึ้นไปมันยอดสุดอะพี่ไป
อ่ะเราขึ้นไปกันครับเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรนะครับ เป็นนกอะไรนกยักษ์ปะเนี่ย อีฟนกยักษ์
ระวังหัวแตก
แล้วนกยักษ์เจอแล้วนี่นกยักษ์พี่อีฟนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันเอามาใส่เรา
อุ้ยนี่
เรามาจัดการนกยักษ์กันก่อนครับทุกคน นี่ครับวิธีการจัดการนกยักษ์นะ
รอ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 
เราต้องลองไงวิธีการจัดการเป็นยังไงพี่อีฟ
มันจะมาเอาหินใส่เราแล้วก็ยิงยิงธนูใส่มันก่อนที่มันจะเอาหินใส่เรา
จุกมาเลยใช่ไหม
ใช่ยิงปุ๊บ
เรากลับบ้านพักหน่อยไหมเรากลับบ้านพักก่อนไหมมืดแล้วมืดแล้วป่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เจอนกยักษ์ครับเดี๋ยวเรามาจะจัดการนกยักษ์ด้วย
ทางขึ้นอยู่ไหนยังหาไม่เจอเลย เกาะใหญ่มากแล้วหาทางขึ้นข้างบนอีก
โอ้โห ไปกลับบ้านพักกันก่อนตอนนี้คือเรามาตั้งหลักก่อนครับทุกคน ไปครับก็เรานอนกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเกาะครับไปจัดการนกยักษ์กันดีกว่าครับพี่ไป let's go
ไปเติมน้ำก่อนไป
เอาน้ำหมดนี่หว่าลืมเติม
เอ้า
ขอโทษ
ลงเนี่ยไม่พร้อมเลย
ขอโทษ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 ลืม
มาเติมน้ำ
ก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปจัดการนะครับเข้าไปจัดการนกยักษ์กันทุกคน บอกแล้วว่ามันเล่นใครมันเล่นครับ มันเล่นกับอีฟซอยสะอาดใช่ไหม
เออมาเจอได้หาทางขึ้นให้ได้ก่อนเถอะ
<laughs> ไปครับไปครับทุกคนไปครับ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 
โคตรสูงว่าขึ้นทางไหนวะเนี่ย
มันยังไงมันยังไงมันยังไงนกเอ้ยนกมันเกินไปแล้วเราขอจัดการนกยักษ์กันก่อนครับขึ้นเกาะจัดการนกยักษ์กันนะทุกคน มา ดูซิมันจะรอดมือเราไปได้ไหม เป้าหมายเราคือนกยักษ์นะทุกคน ไปขึ้นจัดการนกยักษ์ครับโอ้ยมันใหญ่นะเกาะใหญ่มากอะ
ขึ้นตรงไหนหาก่อนเถอะ
เกาะยังใหญ่ ไม่มีมันไม่มีกระเช้าขึ้นไปบนข้างบนได้หรอ
มาแล้วพี่อยู่มาทางอีมาตามอีมาตามอีมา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 อยู่ข้างหน้าเราไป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 
ไหน คืออะไร
นกนกนก
มา โดนแน่จุกแม่งเลย
นี่ไงมาแล้ว
เตรียมพร้อมรอไว้ก่อนครับนี่คือการจัดการนกยักษ์
มันขุดดินมาแล้วมันขุดขุดขุดมาแล้ว มาแล้ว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 
แต่ว่ามองไม่เห็นวะ
อุ้ยยิงไม่โดน
มาสิมาจุกแม่งเลย
ไปไหนแล้ววะเดี๋ยวไปขุดดินต่อพี่
โอ้โห ไม่โดนมันอะมันเร็วอะ
ต้องกะระยะอะพี่ว่ายิงก่อนที่มัน
โอ้ยล่วง
เอา ตายไปละ
ไม่ตายดิ อยู่ไหนวะขึ้นไงวะเนี่ย
ขึ้นทางเดิมพี่
โอ้ย ตายแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ไกลมากทุกคนตกแล้วโคตรไกลเลย
ลุงข้างบนมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลยเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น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 รอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นมีสติมีสติแล้วอะ แล้วมันขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้โห โคตรไกลเลยพอล่วงมาแล้วโคตรไกลเลยอะ
ไกลดิ
โอ้ มันไม่มีลิฟต์ไงวะ โอ้โหกว่าจะขึ้นได้เนาะ สูงไปไหมมาแล้วปะ
เฮ้ยลงมาแล้วเออ
ไปไปไปโอ้โหแค่ขึ้นก็เหนื่อยแล้ว
ลงนกมาเลยนกไหนนกมาเดี๋ยวนกมาขุดดินอยู่นั่นน่ะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยลุงต้องขึ้นไปข้างบนมันมีอะไร
ยิงแม่มเลยไก่อะ
เดี๋ยวนกมาเดี๋ยวนกมาเดี๋ยวมาแล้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 ว ลุงยิง นี่
ไหน
ลุงก็ทำอะไรวะนะ <chuckles> อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวลุงเดี๋ยวมันจะมาใกล้ๆกันลุงก็ยิง ถ้ายิงโดนขนมันจะร่วงลุง
อ๋อเหรอ
อีไก่เดี๋ยวมึงโดนกูจับเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยจับ
วิ่งตัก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 
ไหนวะ ไอ้นกมาวะ
มันข้างล่างเนี่ยมันมาแล้วนั่นมันขุดอยู่ล่างสุดเลย เดี๋ยวบอกให้เนี่ยลุงตั้งป้อมรอเลย ไม่ใช่ลุง <laughs> ลุงยิงไม่โดนอ่ะ
อ๋อเหรอ
รอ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 
โอเคโอเค
ถ้ายิงโดนขนมันจะร่วงลุงมันจะดังมันจะร้อง
อ๋อคือตั้งป้อมรออย่างนี้นะจุกจุกมันใช่ไหม
เออเหมือนแบบเหมือนกะระยะที่แบบ
ให้มันมาพอดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เรียกว่าอะไรเออมันตั้งเป้า
งามไส้ เราเอาหัวมันประดับบ้านเราได้ไหม
ได้ใส่หัวเราก็ได้
ไปขุดมาสิเร็วๆ เดี๋ยวกูก็หิวอีกอะ
ยังไม่ขุดเลยลุง รอมันขุดก่อนดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันใช้หลายดอกมากเลยนะ มาแล้ว เออเออ
เรียบร้อยโดนซะหนึ่งจุกครับขนล่วงครับ ขนล่วงครับ ไม่ได้สระผมนะครับเป็นธรรมดาครับ
ตึงโป๊ะ มาเร็ว ไปโดน
โอ้โหจัดการนกยากมากนะทุกคน
นานอ่ะใช้ธนูไม่รู้กี่ดอก ธนูหินด้วย
นี่ครับนี่คือวิธีการ
ดูดิผู้เฒ่าสองคนเขายืนทำอะไรกันวะเนี่ย
จัดการนกนะครับทุกคนก็ดูเทคนิคไว้นะครับ มาแล้ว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  อุ้ยโดนครับมีเลือดสาดครับเลือดสาด เลือดสาดเลือดสาด
2 hours later.
โอ้นกยักษ์นี่ใช้เวลาจัดการนานมากนะครับ
นี่หาไม่เจอมันอยู่ไหนอะ
ตายแล้วมั้ง
ยังตายแล้วมันต้องขึ้นดิไว้เราล่าได้อะ มาแล้ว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  ดูดิว่ามันขุดตรงไหนพี่ นี่ไงขุดข้างล่าง
โอ้ตรงนี้เดี๋ยวข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่โดนเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิไอ้ทิศ
มาแล้ว
โอ้โห ธนูแตะธนูแตะโอ้ยไอ้ไร้กาด
โอ้ยล่วง
ไอ้ใจร้ายไอ้ใจร้าย
พี่อีฟล่วงมาแล้วอะ
เอา พี่ร่วมมาด้วย
เอาดิอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ
มาเลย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 เว้ย
โดนแล้ว
โอ้ย ใครโดนมันหรือแก
มันโดนสิโธ่
อ๋อ
ขนกระจายขนาดนั้นรอรอรอมันจะไปขุดใหม่ ขุดจากข้างบนลงมาข้างล่าง โดนอีกแล้ว
เรียบร้อยหนึ่งดอก ยิงเว้ยยิงเว้ย
ผลแม่งน่าเก็บเหมือน Forest นะ
เออเนาะ
สู
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เก็บแล้วเก็บแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ใกล้กันยิงไม่ค่อยโดนเนาะ
เรียบโอ้ยไม่โดน
โดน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 ว้าย
โอ้ยพี่โดนเนี่ยเต็มกระบาลเลย
<laughs>
เต็มกระบาลเลยทุกคน
พี่ตัวล่อไงใส่หัวหมู
ไม่รู้ว่าเรากับนกใครแม่งจะตายก่อนนะครับทุกคนโอ้โห
พี่มันขุดมันขุดมันขุด
ขุดเข้าไปดิขุดไปดิมึง
ตายแล้วพี
เรียบร้อ่ยเย้ครับผม yes sir yes sir yes sir
โอ้ เอาไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันตกน้ำทำไมเนี่ย
ตกน้ำตกไปไป ดูตัวมันหรือโคตรใหญ่
ก็นะครับสำหรับนะครับ EP นี้นะก็ประสบความสำเร็จนะครับผมว่าเรานะครับสามารถจัดการนกกระแต้แววก็ได้นะครับผมโอ้โหหนักหนาสาหัสพอสมควรเหมือนกันนะครับทุกคนโอ้ my god เลยนะครับผมก็ยังไงครับสำหรับ EP นี้นะครับก็คือการจัดอะไรนะหัวนกใช่ไหมนกนะ เดี๋ยวเราสามารถเดี๋ยวมาดูที่มันจะใส่หัวได้ไหม
นกยักษ์อืม
เรามาใส่หัวนกกันก่อนนะครับเอา
ได้ดิ
ครับทุกคนอ่ะมา
อุ้ย
เน่อย่างเท่อะทุกคนว้าวว้าวว้าว เป็นไงครับ
พญานกว่ะ
นี่ครับพญานกครับผมพญานกเป็นไงครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวครับ เป็นไงฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ผ่านเข้ามานะครับหรือคนที่ไม่ได้ตั้งใจมาหรือตั้งใจมาดูก็ตามมาเป็น FC กันนะครับขอบพระคุณมากแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะยังมุ่งหน้าไปเกาะ 4471 นะครับเกาะปริศนาเราดูดิว่ามันจะมีอะไรไอเทมอะไรได้บ้างนะครับดูครับพี่นิฟปักเป้า ผมเองเป็นนกกระแต้แววนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเป็นไงอย่างเท่อะ
บ๊ายบาย